ขอ เมื่อขอตกลงกันแล้วก็ มั่นอันนี้เขาสินสินสอดทองมั่น
อะไรคะ
อ่า อ่าไม่มีไม่มี
เรียบง่ายเรียบง่ายเรียบง่าย
อ่า
เรียบง่ายจะได้เฮงๆรวยๆค่ะ
แหวนแหวนแหวนฝ่ายหญิง แหวนผู้หญิงสีสีอะไร
เหมือนกันไม่เป็นไร
เขาเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกันให้ให้เจ้าให้ฝ่ายเจ้าบ่าว
ได้ได้
สวมให้เจ้าสาว
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันทีหลังได้
ไซส์เดียวกันนะ
ไซส์เดียวกัน
ไซส์เดียวกันค่ะ
ทีนี้ก็ หันดูนั่นแหละเจ้าสาว ไหว้เจ้าบ่าวทีครั้งเออทีเดียวเออครั้งเดียวเออ
ค้างไว้ใช่ไหมคะ
ไม่ต้องค้าง ทีนี้เจ้าบ่าวไว้นั่นน่ะ สวมให้เจ้าสาว
เอาไม่เป็นไรค่ะ
อันนั้นก็เอา
กันพ่อ